สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น 07BH003 เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ 56 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตรนะครับ ขายอยู่ที่ 2.35 ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ที่หมู่บ้านกาญจน์กนกวิลล์ 8 ที่แม่โจ้นะครับ ห่างจากตัวเมือง 12.5 กิโลเมตรนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้บางอย่าง เครื่องปรับอากาศ 2 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง เตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะสำหรับวางทีวีอย่างละ 1 นะครับ สำหรับใครที่ต้องการกู้ทางผมยินดีดูแลบริการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีทุกขั้นตอนเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ